สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังธรรมะในวันนี้ครับ คำสอนพระพุทธเจ้า การชนะกิเลส ก่อนที่ท่านจะฟังธรรมบทนี้ ขอให้วางทุกสิ่งลงชั่วขณะ วางความเร่งรีบ วางความกังวล วางเสียงรบกวนจากโลกภายนอก แล้วหันกลับมาฟังเสียงของใจตนเอง ขณะนี้ ลมหายใจของท่านกำลังเข้า และกำลังออก ขอเพียงรู้ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ในโลกใบนี้ มนุษย์ต่อสู้กันมากมายเพื่อเอาชนะคนอื่น เอาชนะโชคชะตา เอาชนะอุปสรรคภายนอก แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการชนะใจตนเอง วันนี้เรามิได้มาฟังธรรมเพื่อเอาชนะใคร แต่มาเพื่อชนะกิเลสในใจตนเอง กิเลสไม่ใช่สิ่งลึกลับ ไม่ใช่สิ่งไกลตัว มันอยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกความคิด อยู่ในทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเรา ความอยาก ความโกรธ ความหลง สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจเราร้อน ทำให้ชีวิตวุ่นวาย ทำให้เราทุกข์โดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีกิเลส ไม่ได้สอนให้เรากลัวกิเลส แต่ทรงสอนให้เรารู้เท่าทันกิเลส เมื่อใดที่เรารู้ว่าใจอยาก ความอยากจะอ่อนกำลัง เมื่อใดที่เรารู้ว่าใจโกรธ ไฟแห่งโทสะจะค่อยๆดับลง เพราะสิ่งใดถูกรู้ สิ่งนั้นย่อมเปลี่ยนแปลง ก่อนที่ธรรมบทนี้จะเริ่มขึ้น ขอให้ท่านตั้งใจฟัง ไม่ใช่ด้วยหูเท่านั้น แต่ฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ฟังโดยไม่ตัดสิน ฟังโดยไม่ต่อต้าน ฟังเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่ฟังเพื่อโต้แย้ง ขอให้ท่านถามใจตนเองเบาๆว่า วันนี้ใจของเรากำลังแบกอะไรอยู่หรือไม่ ความโกรธใดที่ยังไม่วาง ความอยากใดที่ยังไม่จบ ความหลงใดที่ยังไม่รู้ตัว เพียงแค่รับรู้ ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบเปลี่ยน การรู้คือจุดเริ่มต้นของการพ้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน หากใจสงบ โลกทั้งโลกก็สงบ หากใจวุ่นวาย โลกทั้งโลกก็วุ่นวายตาม วันนี้เราจึงมาฝึก ฝึกดูใจ ฝึกเห็นกิเลส ฝึกปล่อยวางทีละเล็กทีละน้อย ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง เป็นแสงสว่างนำพาใจของทุกท่าน ให้พบหนทางแห่งสติและปัญญา จากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ธรรมบท คำสอนพระพุทธเจ้าในการชนะกิเลส ด้วยใจที่สงบ ด้วยสติที่ตั้งมั่น และด้วยศรัทธาที่บริสุทธิ์ คำสอนพระพุทธเจ้าในการชนะกิเลส หนทางดับทุกข์จากภายในใจ กิเลสคือสิ่งเศร้าหมองของจิต เป็นรากเหง้าของความทุกข์ ความวุ่นวาย ความเดือดร้อนในชีวิตมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ จิตที่ไม่ฝึกย่อมนำทุกข์มาให้
กิเลสคืออะไร รากเหง้าของความทุกข์ในคำสอนพระพุทธเจ้า กิเลสคือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เป็นเหตุให้มนุษย์ต้องเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่เศร้าหมองแล้วย่อมนำพาชีวิตไปสู่ความทุกข์ กิเลสไม่ได้อยู่ภายนอก ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ไม่ได้อยู่ที่โลก แต่อยู่ที่ใจของเราเอง ความหมายของคำว่ากิเลส คำว่ากิเลสมาจากภาษาบาลีว่ากิเลส แปลว่าสิ่งที่ทำให้เศร้าหมอง ทำให้เร่าร้อน เปรียบเหมือนฝุ่นที่เกาะกระจก ทำให้เราไม่เห็นความจริงชัดเจน เมื่อใจถูกกิเลสครอบงำ เราจะคิด พูด และทำ โดยขาดสติและปัญญา และผลที่ตามมาคือความทุกข์ กิเลสไม่ใช่เรื่องไกลตัว หลายคนคิดว่ากิเลสเป็นเรื่องของนักบวช เป็นเรื่องของคนไม่ดี แต่แท้จริงแล้ว กิเลสคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน อยากได้คือกิเลส โกรธใครคือกิเลส อิจฉาคือกิเลส หลงคำชมคือกิเลส ยึดความคิดตนเองคือกิเลส ตราบใดที่ยังมีใจ กิเลสย่อมเกิดขึ้นได้ สาม กิเลสสามประการ พระพุทธเจ้าทรงสรุปกิเลสทั้งหมดให้เข้าใจง่ายเป็นสามรากใหญ่ คือ หนึ่ง โลภะ ความอยาก ความยึดติด โลภะไม่ได้หมายถึงความอยากเงินอย่างเดียว แต่หมายถึงอยากได้ อยากเป็น อยากให้เป็นดั่งใจ โลภะทำให้ใจไม่รู้จักพอ ได้แล้วก็อยากได้อีก สุขก็กลัวจะเสีย โทสะ ความโกรธ ความขัดเคือง โทสะไม่ได้เกิดแค่การด่าทอ แต่อาจเป็นความไม่พอใจเล็กๆ การเก็บกด การน้อยใจ โทสะเหมือนไฟเผาใจตนเองก่อนเผาคนอื่น โมหะ ความหลง ความไม่รู้ โมหะคือรากที่ลึกที่สุด ทำให้เราไม่เห็นความจริง หลงคิดว่าสิ่งไม่เที่ยงคือของถาวร สิ่งเป็นทุกข์คือความสุข สิ่งไม่ใช่ตัวตนคือตัวเรา กิเลสทำงานอย่างไร กิเลสไม่ได้เกิดลอยๆ แต่เกิดจากผัสสะ เวทนา ตัณหา เห็นรูป ชอบหรือไม่ชอบ ได้ยินเสียง พอใจหรือขัดใจ เกิดความรู้สึก อยากหรือผลักไส ถ้าไม่มีสติ ตัณหาจะเกิดและกลายเป็นกิเลสทันที กิเลสไม่ใช่ศัตรู แต่คือสิ่งที่ต้องรู้ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เกลียดกิเลส แต่สอนให้รู้เท่าทัน เพราะสิ่งใดถูกรู้ สิ่งนั้นย่อมไม่ครอบงำ เมื่อรู้ว่านี่คือความโกรธ โกรธจะเริ่มอ่อนกำลัง เมื่อรู้ว่านี่คือความอยาก ความอยากจะไม่ลากเราไปไกล กิเลสกับความทุกข์ กิเลสไม่ใช่ทุกข์โดยตรง แต่เป็นเหตุของทุกข์ อยากกลัวไม่ได้ ได้กลัวเสีย โกรธ ใจร้อน หลง ตัดสินใจผิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ วิธีเห็นกิเลสให้ชัด การเห็นกิเลสต้องอาศัยสติ
รู้ทันอารมณ์ สมาธิทำให้ใจตั้งมั่น ปัญญาเห็นตามความจริง ไม่ต้องดับมันก่อน แค่เห็นมันบ่อยๆ มันจะค่อยๆเบาบาง กิเลสกับการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทุกเหตุการณ์คือสนามฝึก รถติด ฝึกดูโทสะ คำชม ฝึกดูโลภะ คำตำหนิ ฝึกดูอัตตา ความผิดพลาด ฝึกดูโมหะ คนที่ฝึกจริงไม่หนีปัญหา แต่ใช้ปัญหาเป็นครู จุดจบของกิเลส พระพุทธเจ้าตรัสว่า กิเลสดับได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยการกดข่ม เมื่อเห็นว่ากิเลสไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ ใจจะค่อยๆวาง และเกิดความสงบอย่างแท้จริง กิเลสคือครูที่ซ่อนอยู่ในใจ สอนให้เรารู้จักตนเอง เมื่อรู้เท่าทัน ใจไม่หลง เมื่อปล่อยวาง ใจเป็นอิสระ นี่คือหัวใจของคำสอนพระพุทธเจ้า และเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านเห็นกิเลสอย่างผู้รู้ ไม่ใช่ผู้แพ้ แล้วความสงบจะค่อยๆเกิดขึ้นในใจ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีกิเลส แต่สอนให้รู้และพ้นจากกิเลส หลายคนเข้าใจผิดว่า การปฏิบัติธรรมคือการหนีโลก หนีอารมณ์ หนีกิเลส แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้หนีสิ่งใดเลย พระองค์สอนให้เผชิญด้วยปัญญา เพราะกิเลสไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ไม่ได้อยู่ที่ผู้คน แต่อยู่ที่ใจของเราเอง การหนีกิเลสไม่ทำให้กิเลสดับ หากกิเลสดับได้ด้วยการหนี พระพุทธเจ้าคงไม่สอนให้เราดูใจตนเอง เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนคนรอบข้าง เปลี่ยนสภาพแวดล้อม แต่ถ้าใจยังเต็มไปด้วยความอยาก ความโกรธ ความหลง กิเลสก็ยังตามเราไปทุกที่ พระพุทธเจ้าสอนให้รู้เท่าทันกิเลส พระองค์ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน การปฏิบัติธรรมจึงเริ่มที่การรู้ใจ ไม่ใช่การผลักไสใจ เมื่อกิเลสเกิด ให้รู้ว่ากิเลสเกิด ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องรังเกียจ เพียงแค่รู้ตามความเป็นจริง เพราะสิ่งใดถูกรู้ สิ่งนั้นย่อมไม่ครอบงำ เมื่อเราไม่รู้ กิเลสจะพาเราไป เมื่อเรารู้ เราจะเห็นกิเลสเป็นเพียงอารมณ์หนึ่ง โกรธ รู้ว่าโกรธ อยาก รู้ว่าอยาก หลง รู้ว่าหลง การรู้คือการตัดอำนาจของกิเลส กิเลสเป็นครูไม่ใช่ศัตรู พระพุทธเจ้าไม่สอนให้เกลียดกิเลส เพราะความเกลียดก็เป็นกิเลสอีกชนิดหนึ่ง แต่ทรงสอนให้ใช้กิเลสเป็นครู ให้มันสอนเราว่าใจเรายังยึด ยังหลง ยังไม่รู้เท่าทัน เมื่อเห็นบ่อยๆ ใจจะเกิดปัญญาและค่อยๆวางเอง การอยู่กับกิเลสอย่างผู้รู้ การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การทำใจว่างตลอดเวลา แต่คือการอยู่กับอารมณ์ทุกชนิด โดยไม่ถูกมันลากไป กิเลสเกิดก็ดูมันเกิด กิเลสดับก็ดูมันดับ ไม่เพิ่ม ไม่ต่อเติม ไม่ตามใจ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีกิเลส แต่สอนให้เห็นกิเลส รู้กิเลส และวางกิเลส เมื่อไม่หนี แต่รู้ เมื่อไม่กดข่มแต่วาง ใจจะค่อยๆเป็นอิสระ และพบความสงบที่แท้จริง
อาวุธสำคัญในการชนะกิเลสคือสติ แสงสว่างที่ทำให้ใจไม่หลง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติเป็นเครื่องตื่นของผู้ไม่ประมาท สติคือความระลึกรู้ตัว รู้กาย รู้ใจ รู้ความคิดในขณะปัจจุบัน เมื่อใดที่มีสติ เมื่อนั้นใจจะไม่หลง และกิเลสจะไม่มีอำนาจครอบงำ สติคือจุดเริ่มต้นของการชนะกิเลส กิเลสไม่ได้เข้ามาอย่างโจ่งแจ้ง แต่มาอย่างแนบเนียน มาในรูปของความเคยชิน ความเผลอ ความไม่รู้ตัว เมื่อไม่มีสติ ความอยากจะพาเราไป ความโกรธจะเผาใจเรา ความหลงจะบังตาเรา แต่เมื่อสติเกิด เราจะรู้ทันก่อนที่จะเผลอทำตาม สติไม่ได้ทำให้กิเลสหายทันที แต่ทำให้กิเลสอ่อนกำลัง หลายคนเข้าใจผิดว่ามีสติแล้วต้องไม่มีกิเลส แต่ความจริงคือ ตราบใดที่ยังมีชีวิต กิเลสย่อมเกิดได้ สติไม่ได้ฆ่ากิเลส แต่ตัดพลังของกิเลสไม่ให้ลากใจไปไกล การมีสติคือการหยุดก่อนจะพลาด ช่วงเสี้ยววินาทีก่อนพูด ก่อนโกรธ ก่อนตัดสินใจ หากมีสติเราจะเห็นอารมณ์ก่อนการกระทำ ตรงจุดนี้เองคือจุดที่เราชนะกิเลสได้ สติคือแสงสว่าง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบสติเหมือนแสงสว่างในที่มืด เมื่อแสงเกิด ความมืดไม่ต้องถูกไล่ แต่มันดับไปเอง เมื่อสติเกิด กิเลสไม่ต้องถูกกำจัด แต่มันจะหมดอำนาจ ฝึกสติในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องรอให้เข้าวัด ไม่ต้องรอให้นั่งสมาธิอย่างเดียว เดิน รู้ว่าเดิน หายใจ รู้ว่าหายใจ โกรธ รู้ว่าโกรธ อยาก รู้ว่าอยาก ชีวิตประจำวันคือสนามฝึกสติที่ดีที่สุด สติทำให้เกิดปัญญา เมื่อสติต่อเนื่อง ใจจะสงบ เมื่อใจสงบ ปัญญาจะเกิด เราจะเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายเกิดแล้วดับ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ นี่คือการชนะกิเลสอย่างแท้จริง อาวุธที่พระพุทธเจ้าประทานให้ ไม่ใช่อาวุธทำร้ายใคร แต่คือสติ อาวุธที่ปกป้องใจเราเอง เมื่อมีสติ ใจจะไม่หลง เมื่อใจไม่หลง กิเลสจะพ่ายแพ้ไปเอง การชนะกิเลสด้วยปัญญา เห็นตามความจริง ใจจึงวางได้เอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก เพราะกิเลสเกิดจากความไม่รู้ การชนะกิเลสอย่างแท้จริงจึงต้องอาศัยปัญญา ไม่ใช่การกดข่ม ไม่ใช่การหนี และไม่ใช่การต่อสู้ด้วยอารมณ์ ปัญญาในพุทธศาสนาคืออะไร ปัญญาไม่ใช่ความฉลาดทางโลก ไม่ใช่ความจำเก่ง ไม่ใช่การรู้มาก แต่คือความเข้าใจความจริงของชีวิตตามที่มันเป็น เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน กิเลสเกิดเพราะไม่รู้ เมื่อไม่รู้เราจึงยึด เมื่อยึดเราจึงทุกข์ เรายึดความสุข เพราะคิดว่ามันจะอยู่ตลอด เรากลัวความทุกข์ เพราะคิดว่ามันคือเรา นี่คือรากของกิเลส ปัญญาทำให้เห็นความจริงของกิเลส เมื่อปัญญาเกิด เราจะเห็นว่าความโกรธไม่อยู่ตลอด ความอยากไม่เคยอิ่ม ความหลงทำให้เรามองผิด กิเลสจึงไม่ใช่ของน่ากลัว แต่เป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดแล้วก็ดับ ปัญญาไม่ทำลายกิเลส แต่ทำให้วางกิเลส พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำลายกิเลส เพราะการทำลายคือการต่อต้าน แต่สอนให้เห็นความจริงจนใจยอมวางเอง เมื่อรู้ว่าการยึดนำทุกข์มาให้ ใจจะค่อยๆคคลายโดยไม่ต้องบังคับ ไตรลักษณ์คือหัวใจของปัญญา ปัญญาที่พระพุทธเจ้าสอนคือการเห็นไตรลักษณ์ อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน
เมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยๆ กิเลสจะไม่มีที่ยืนในใจ
ปัญญาเกิดจากการดูไม่ใช่การคิด ปัญญาไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการดูใจ ดูอารมณ์ ดูความเปลี่ยนแปลง ดูซ้ำๆอย่างมีสติและสมาธิ ปัญญาจะค่อยๆงอกงาม ปัญญากับชีวิตประจำวันทุกสถานการณ์คือบทเรียน สมหวัง เห็นความไม่เที่ยง ผิดหวัง เห็นความไม่ใช่ตัวตน ถูกตำหนิ เห็นอัตตา พลัดพราก เห็นความจริงของชีวิต คนที่มีปัญญาจะไม่หนีเหตุการณ์ แต่ใช้เหตุการณ์เป็นครู การชนะกิเลสด้วยปัญญาไม่ใช่ชัยชนะที่เสียงดัง แต่เป็นชัยชนะที่เงียบและลึก เมื่อเห็นตามความจริง ใจจะวางได้เอง เมื่อใจวางกิเลสจะดับไปโดยธรรมชาติ การชนะกิเลสด้วยศีล เกราะป้องกันใจให้พ้นจากความเร่าร้อน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ศีลเป็นเบื้องต้นแห่งกุศลธรรมทั้งปวง ศีลไม่ใช่ข้อห้ามเพื่อทรมานตน ไม่ใช่กฎเพื่อควบคุมคนอื่น แต่คือเครื่องคุ้มครองใจของตนเอง เมื่อรักษาศีล ใจจะไม่ฟุ้งซ่าน กิเลสจะอ่อนกำลัง และชีวิตจะมีทิศทางที่สงบขึ้น ศีลคืออะไรในคำสอนพระพุทธเจ้า ศีลคือการสำรวมกายและวาจา ไม่ให้ตกไปในทางเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ศีลเปรียบเหมือนรั้วกันไม่ให้ใจกระโจนไปตามกิเลส แม้กิเลสยังมีอยู่ในใจ แต่ศีลช่วยหยุดการกระทำ การรักษาศีลคือการหยุดกิเลสขั้นต้น กิเลสเริ่มจากใจแล้วไหลออกมาทางกายและวาจา ศีลคือการตัดตอนไม่ให้กิเลสแสดงออกเป็นกรรม โกรธแต่ไม่ทำร้าย อยากแต่ไม่ล่วงละเมิด หลงแต่ไม่พูดเท็จ นี่คือชัยชนะเหนือกิเลสขั้นแรก ศีลกับกิเลสทั้งสาม การรักษาศีลทำให้กิเลสหลักอ่อนกำลังลง โลภะฝึกความพอ โทสะฝึกเมตตา โมหะ ฝึกสติรู้ตัว ศีลไม่ทำให้กิเลสหายทันที แต่ทำให้มันไม่มีพลังทำร้ายเรา ศีลทำให้ใจสงบ เมื่อไม่ทำผิด ใจจะไม่ระแวง ไม่กลัวผลกรรม ไม่ฟุ้งซ่าน ใจที่สงบคือพื้นฐานของสมาธิ และสมาธิคือทางให้ปัญญาเกิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ศีลเป็นพื้นฐานของสมาธิ สมาธิเป็นพื้นฐานของปัญญา ศีลในชีวิตประจำวัน ศีลไม่ใช่เรื่องของวัดเท่านั้น แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ คำพูดสุภาพ ลดโทสะ ความซื่อสัตย์ลดโมหะ การไม่เบียดเบียน ลดโลภะ การรักษาศีลทุกวันคือการชนะกิเลสทุกวัน
ศีลไม่ใช่การกดข่ม หลายคนคิดว่าการรักษาศีลคือการฝืนใจ แต่แท้จริงแล้ว ศีลคือการฝึกใจให้รู้จักหยุด หยุดก่อนจะสร้างทุกข์ให้ตนเอง เมื่อหยุดบ่อยๆ ใจจะค่อยๆเปลี่ยน กิเลสจะค่อยๆเบาลง การชนะกิเลสด้วยศีลคือการป้องกันไม่ให้ทุกข์ลุกลาม ศีลอาจไม่ทำให้ใจว่างทันที แต่ทำให้ใจปลอดภัยและพร้อมต่อการเจริญสติและปัญญา
การชนะกิเลสด้วยสมาธิ ใจตั้งมั่นกิเลสหมดพลัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต คือใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ไหลตามอารมณ์ ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งมากระทบ เมื่อจิตมีสมาธิ กิเลสจะไม่มีพลังครอบงำใจ สมาธิไม่ใช่การหนีอารมณ์ หลายคนเข้าใจว่าการทำสมาธิคือการทำใจว่าง ไม่คิดอะไร ไม่รู้สึกอะไร แต่แท้จริงแล้ว สมาธิคือการอยู่กับอารมณ์อย่างมั่นคง ไม่ใช่การผลักไสอารมณ์ อารมณ์เกิดก็รู้อารมณ์ แต่ใจไม่ไหลไปตามมัน สมาธิทำให้ใจไม่ถูกลาก เมื่อไม่มีสมาธิ อารมณ์เกิดปุ๊บ ใจวิ่งตามทันที แต่เมื่อมีสมาธิ อารมณ์ยังเกิด แต่ใจตั้งอยู่ ไม่ถูกรบกวนง่าย ตรงจุดนี้เอง กิเลสเริ่มหมดอำนาจ สมาธิกับกิเลสทั้งสาม สมาธิทำให้โลภะสงบลง โทสะอ่อนแรง โมหะคลายตัว ไม่ใช่เพราะกิเลสหาย แต่เพราะใจไม่หวั่นไหว กิเลสจึงทำอะไรใจไม่ได้ สมาธิทำให้เห็นกิเลสชัด จิตที่ฟุ้งเหมือนน้ำขุ่นมองไม่เห็นตะกอน จิตที่มีสมาธิเหมือนน้ำใส เห็นกิเลสชัดเจน เมื่อเห็นชัด ปัญญาจึงเกิด และกิเลสจะค่อยๆวางไปเอง สมาธิเป็นสะพานสู่ปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิเป็นบาทฐานของปัญญา หากไม่มีสมาธิ ปัญญาจะไม่มั่นคง เพราะใจยังฟุ้ง เมื่อใจตั้งมั่น การเห็นความจริงจึงลึกและชัด ฝึกสมาธิในชีวิตประจำวัน สมาธิไม่จำกัดแค่การนั่งหลับตา เดิน ใจอยู่กับการเดิน ทำงาน ใจอยู่กับงาน ฟัง ใจอยู่กับเสียง เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน สมาธิก็เกิดขึ้นแล้ว สมาธิไม่ใช่เรื่องไกลตัว ทุกคนมีสมาธิได้ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องพิเศษ แค่รู้ลมหายใจ รู้กาย รู้ใจอย่างสม่ำเสมอ ใจจะค่อยๆตั้งมั่น และกิเลสจะอ่อนกำลังลง การชนะกิเลสด้วยสมาธิไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการตั้งมั่น เมื่อใจตั้งมั่น กิเลสจะไร้พลัง เมื่อใจไม่ไหว ความทุกข์จะค่อยๆดับไป พระพุทธเจ้าสอนว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการชนะใจตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชนะคนอื่นพันครั้ง ไม่เท่าชนะตนเองเพียงครั้งเดียว คำตรัสสั้นๆประโยคนี้ สะท้อนแก่นแท้ของการปฏิบัติธรรมทั้งหมด เพราะศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ใครที่อยู่ภายนอก แต่คือใจที่ยังไม่รู้เท่าทันตนเอง โลกสอนให้แข่งขัน พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ใจ ในโลกนี้มนุษย์ถูกปลูกฝังให้แสวงหาชัยชนะ ชนะในงาน ชนะในการเงิน ชนะชื่อเสียง ชนะคนอื่น แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ชัยชนะภายนอกไม่อาจรับประกันความสงบภายใน หลายคนชนะทั้งโลก แต่แพ้ใจตนเอง ยังถูกความโกรธ ความอยาก ความหลงเผาใจอยู่ทุกวัน ชนะใจตนเองคืออะไร การชนะใจตนเองไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การกดข่ม ไม่ใช่การเกลียดความรู้สึกของตนเอง แต่คือการรู้เท่าทันใจ การเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริง โดยไม่ตกเป็นทาสของมัน เมื่อโกรธเกิดรู้ว่าโกรธ แต่ไม่ทำร้าย เมื่ออยากเกิด รู้ว่าอยาก แต่ไม่หลงตาม นี่คือชัยชนะที่เงียบ แต่ทรงพลังยิ่งนัก ศัตรูที่แท้จริงอยู่ภายใน พระพุทธเจ้าไม่ได้ชี้ให้เราหาศัตรูภายนอก แต่ให้เราหันกลับมาดูใจตนเอง โลภะ โทสะ โมหะ คือศัตรูที่ทำให้เราทุกข์ ไม่ใช่เพราะใครทำ แต่เพราะใจเรายังไม่รู้เท่าทัน ชัยชนะที่ไม่ต้องมีผู้แพ้ ชัยชนะทางโลกมักมีผู้แพ้ มีการสูญเสีย มีการเบียดเบียน แต่ชัยชนะเหนือใจตนเองไม่มีใครแพ้ มีแต่ความสงบ มีแต่เมตตา มีแต่ความเบาใจ เมื่อเราชนะใจตนเอง เราจะไม่ต้องไปเอาชนะใคร วิธีชนะใจตนเองตามคำสอนพระพุทธเจ้า หนึ่ง ชนะด้วยสติรู้ทันอารมณ์ก่อนการกระทำ สอง ชนะด้วยศีลไม่ปล่อยให้กิเลสออกมาทางกายวาจา สาม ชนะด้วยสมาธิทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว
สี่ ชนะด้วยปัญญา เห็นความจริงของอารมณ์ทั้งหลาย ชัยชนะนี้ไม่ได้เกิดในวันเดียว แต่เกิดทีละขณะ ชนะใจตนเองในชีวิตประจำวัน ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในสายตาใคร อดทนต่อคำพูดแรงๆได้ ไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ วางความอยากที่ทำร้ายตนเอง ยอมรับความจริงอย่างไม่โทษใคร สิ่งเหล่านี้คือชัยชนะที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง ชนะใจตนเองไม่ใช่ความอ่อนแอ หลายคนคิดว่าการไม่โต้ตอบคือแพ้ แต่ในทางธรรม การรู้จักหยุดคือพลังที่แท้จริง ผู้ที่ควบคุมใจได้คือผู้ที่เข้มแข็งที่สุด เพราะไม่ถูกอารมณ์ชักนำ ชัยชนะที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า หนทางแห่งการดับทุกข์ เริ่มจากการรู้ใจตนเอง เมื่อชนะใจตนเองได้ ความยึดถือจะค่อยๆดับ ความทุกข์จะค่อยๆคลาย และความสงบจะค่อยๆปรากฏ ชัยชนะที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ ชัยชนะทางโลกอาจถูกแย่งชิง อาจเสื่อมสลาย แต่ชัยชนะเหนือใจตนเองไม่มีใครเอาไปได้ ไม่มีใครทำลายได้ เพราะเป็นชัยชนะของปัญญา พระพุทธเจ้าสอนว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การยืนเหนือใคร แต่คือการยืนอยู่เหนืออารมณ์ของตนเอง เมื่อใจไม่ถูกครอบงำ ชีวิตจะเป็นอิสระ และความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจากภายใน ขอให้ทุกท่านค่อยๆชนะใจตนเองทีละวัน ทีละขณะ แล้วความสงบจะเป็นรางวัลที่แท้จริง ชนะกิเลส ชนะใจ พ้นทุกข์ เมื่อเราได้ฟังธรรมมาจนถึงตรงนี้ ขอให้ทุกท่านหยุดสักครู่ และหันกลับมามองใจตนเองอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องตำหนิ เพียงแค่รู้ว่าใจเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ต้นเหตุของความทุกข์ไม่ใช่โลก ไม่ใช่คนอื่น แต่คือใจที่ยังไม่รู้เท่าทันตนเอง กิเลสไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายที่ต้องเกลียด แต่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ เพราะตราบใดที่ยังมีใจ กิเลสย่อมเกิดขึ้นได้ ความอยาก ความโกรธ ความหลง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา